สวัสดีครับ เราอยู่กับซีรีส์ค้ายาสุดเดือดอีกเรื่อง Narcos Mexico นี่จะเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นสองแล้วนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วคือ เฟลิกซ์สามารถชนะการเลือกตั้งได้โดยการโกงรูปแบบใหม่ในเม็กซิโก ง่ายๆแค่เติมศูนย์แค่นี้ก็กินขาดแล้ว การชนะเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้เขาทรงอิทธิพลมากขึ้นไปอีก เนื่องจากเพิ่งช่วยพรรค พี อาร์ ไอ รอดพ้นจากการเสียตำแหน่ง ส่วนวอลก็พยายามช่วยอคอซ่าสุดวิถีทาง แต่ก็นั่นแหละครับยังไม่พออยู่ดี เมื่อเขาคิดจะกลับมาตามเครื่องบินต่ออีกครั้ง ก็พบว่ามันหายไปจากจอเรดาร์แล้ว เปิดเรื่องมาที่เฟลิกซ์สมัยที่เขายังเป็นตำรวจอยู่นะครับ นี่จะเป็นการย้อนความนิดหน่อย ตอนนั้นเขายังเป็นตำรวจธรรมดาอยู่เลย ใช้ชีวิตแบบไม่เครียด มีความสุขกับภรรยาและลูกๆ มีเวลาให้แบบเหลือๆ ส่วนคนที่อยู่กับเขามาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีอะไรเลยก็คือลาฟา ณ ตอนนั้นมันเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ ลาฟาสามารถสร้างกัญชาไร้เมล็ดได้แล้ว และเขาไม่รู้ตัวเลยว่ามันจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล ตัดมาที่ชินาลัวเวลาปัจจุบัน เฟลิกซ์กับมาเรียกลับมาที่เมืองนี้อีกครั้ง จุดที่เป็นเริ่มต้นของทุกอย่าง ทั้งคู่ใช้เวลาระลึกความหลังกันนิดหน่อย มันทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันมากขึ้นกว่าก่อนหน้านี้ เฟลิกซ์อยากบริหารธุรกิจไปพร้อมกับครอบครัว ส่วนมาเรียก็อยากได้เฟลิกซ์คนเดิมกลับคืนมา คนที่มีเวลาให้ครอบครัวล้นเหลือ สิ่งที่เฟลิกซ์จะทำหลังจากนี้คือการขนโคเคน เจ็ดสิบ ตัน ซึ่งเขามั่นใจในตัวเองมากว่าจะทำได้ ส่วนมาเรียก็ได้แต่เตือนสติไว้ว่า ถ้าพลาดขึ้นมาเราก็จบ การค้ายาก็เหมือนธุรกิจอื่นๆ มีอุปสงค์และอุปทาน อุปสงค์ก็คือโคลัมเบีย ส่วนอเมริกามีอุปทานอย่างไม่สิ้นสุด และเม็กซิโกก็รับบทเป็นพ่อค้าคนกลาง นั่นคือแบบแผน เหมือนธุรกิจอื่นๆ พ่อค้ายาพยายามจะขยายธุรกิจ นำสินค้าตอบสนองความต้องการให้ได้มากเท่าที่จะทำได้ ถ้าขนหนึ่งได้ ทำไมจะขนสิบไม่ได้ และถ้าขนสิบได้ ทำไมจะขนร้อยไม่ได้ ตลอดปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด มีการลักลอบขนยาน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยสี่สิบ ตันเข้าสู่อเมริกา เฟลิกซ์วางแผนจะขนครึ่งหนึ่งของจำนวนนั้นในคืนเดียว เจ็ดสิบ ตัน ฟังดูเป็นไงมั่งล่ะสำหรับการขยายธุรกิจ เป็นโคตรพ่อค้าคนกลางเลย ไม่นานเอนาดินาก็เอาเรื่อง เจ็ดสิบ ตันมาบอกกับเบนฮามิน ซึ่งเขาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน และถ้าถามว่าเธอรู้มาได้ยังไง นั่นเพราะรู้มาจากเอนาจากนอร์ทวอลเลย์ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าการกระทำครั้งนี้ทำให้เบนฮามินไม่ค่อยชอบใจนัก ที่เฟลิกซ์กลับไปมีความลับกับเขาอีกแล้ว เรื่องน่าหนักใจก็มาถึงลุงฮวน ถ้าเฟลิกซ์ขน เจ็ดสิบ ตันได้เขาจะหมดความหมายในทันที พวกเขาก็ได้แต่ภาวนาว่าจะมีใครสักคนบุกไปยิงหัวมันก่อน ตัดมาที่วอลเขาได้รับโทรศัพท์จากหญิงคนหนึ่ง ถ้าใครยังจำกันได้ เธอเป็นภรรยาน้องของวอลที่เสียชีวิตไป เธอโทรมาบอกเรื่องที่เธอได้งานใหม่ในโรงพยาบาล สาระสำคัญมันอยู่ที่ว่าที่ทำงานมันไกลจากบ้านมากเลย เธอต้องการจะย้ายออกและขายบ้านของสามีเธอ ซึ่งการกระทำครั้งนี้ทำให้วอลใจหายไม่น้อย เธอเหมือนญาติคนเดียวที่วอลสนิทด้วย การที่เธอหายไปมันจะทำให้วอลโดดเดี่ยว ส่วนเธอก็มีเหตุผลที่ดีนะครับ เธออยากจะให้วอล move on ได้แล้ว ทิ้งอดีต ทิ้งความเจ็บปวดไปซะ อยากให้เลิกรู้สึกผิดเรื่องที่เขาไม่สามารถปกป้องน้องชายได้ เธอและลูกของเธอสามารถดูแลตัวเองได้แล้วตอนนี้ พร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ส่วนวอลก็ได้แต่เคารพการตัดสินใจของเธอครับ เมื่อคุณออกเดินบนเส้นทางแห่งการแก้แค้นจงขุดหลุมไว้สองหลุมแต่ถ้าขุดสองหลุมได้ทำไมจะขุดสิบไม่ได้และถ้าขุดสิบได้ทำไมจะขุดร้อยไม่ได้พวกเขากลับมาที่สนามบินอีกครั้งและจะใช้แผนการที่แตกต่างออกไป ก่อนหน้านี้สัญญาณมันหายไปแล้วนะครับแต่ไม่นานมันก็กลับมาบนจอเรดาร์อีกครั้งวอลและทีมของเขาได้มารวมตัวกันวางแผนอะไรบางอย่างแต่บอกได้อย่างแน่ชัดเลยว่านี่ไม่ใช่ภารกิจเดิมที่คนของวอลถูกจ้างมาอีกต่อไปครั้งนี้ไม่มีกำลังเสริมถ้ามีอะไรเป็นเรื่องใหญ่เราต้องรับผิดชอบกันเองถ้ามีพวกนายคนไหนรู้สึกลังเลหรือประหม่าก็ถอนตัวไปได้เลยแน่นอนครับว่ามีหลายคนลังเลแต่ถ้านี่เป็นการถอนรากถอนโคนเฟลิกกาลาโดแล้วก็ลุยได้เลยสรุปว่าคนของวอลเอาด้วยครับ ทางด้านของเฟลิกก็มั่นใจไม่แพ้กันผู้การมารายงานตอนนี้ของจากโคลัมเบียพร้อมแล้วอีกอย่างที่ผู้การอยากให้เฟลิกรู้ก็คือเด็กๆของเฟลิกอาจจะได้ยินข่าวลือเรื่องเจ็ดสิบตันซึ่งพวกนั้นอาจจะไม่พอใจและผมคิดว่าคุณควรดูแลพวกนั้นบ้าง เมื่อเฟลิกได้ยินก็ไม่ค่อยพอใจในตัวผู้การพักหลังนี้แกมีความเห็นเยอะจังวะอย่าลืมนะพวกแกจะไม่มีวันนี้ถ้าหากไม่มีฉันผู้การก็เลยเตือนสติไว้แค่ว่าอย่าลืมสิคุณกำลังเอาชีวิตคนอื่นมาเสี่ยงไม่ใช่แค่คุณคนเดียวจากนั้นทั้งสองก็ไม่ได้คุยอะไรกันต่อครับ คนที่เอาของจากโคลัมเบียมาส่งก็คือนาเบกันเต้อัดแน่นมาเต็มเครื่องเลยเขาได้ทักทายกับอามาโดที่เป็นคนรับของเพื่อที่เขาจะบินกระจายของส่งออกข้ามพรมแดนในคืนนี้ ซีนนี้จะเป็นการเตรียมการของทั้งสองฝ่ายวอลและทีมของเขาอาวุธจัดเต็มพร้อมบวกส่วนเฟลิกก็กำลังแต่งตัวไปงานเลี้ยงต้อนรับประธานาธิบดีคนใหม่ของเม็กซิโกส่วนอามาโดก็ยืนคิดอะไรอยู่คนเดียวมีลูกน้องคนหนึ่งข้องใจครับเขามาถามว่าทำไมคุณถึงให้ผมใส่เครื่องติดตามกลับไปบนเครื่องบินล่ะเรื่องนี้อามาโดไม่ได้ตอบครับแต่เดี๋ยวซีรีส์จะตอบเราเอง สถานที่นี้คือโซนงานเลี้ยงของผู้มีอิทธิพลทางการเมืองเฟลิกได้รับเชิญมายังงานแห่งนี้จากนี้ไปจะเป็นการเล่าสลับเพื่อเพิ่มความตื่นเต้นวอลและทีมของเขาขับรถมายังสถานที่แห่งหนึ่งกลางดึกเฟลิกกำลังได้รับการแนะนำให้รู้จักกับเหล่ามหาเศรษฐีมากมายในเม็กซิโก ส่วนวอลก็แยกย้ายกระจายคนออกเป็นสามทีมในขณะที่เครื่องบินของอามาโดกำลังลงจอดที่สนามบินของเขามันไม่ได้มาแค่ลำเดียวแน่นอนมากันครบเลย วอลที่กระจายกำลังเอาไว้ก่อนแล้วพวกเขาเล่นงานคนเฝ้ารอบนอกก่อนเลยไม่ใช่เรื่องยากเลยครับถ้าทำงานกันเป็นทีมทั้งสามทีมสามารถจัดการคนเฝ้าได้เรียบจากนั้นก็ยึดรถพวกนั้นมาใช้ต่อ ทางด้านของเฟลิกที่กำลังอยู่ในงานเลี้ยงสองพี่น้องที่ได้เป็นประธานาธิบดีได้ขึ้นกล่าวขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เขามาอยู่จุดนี้ได้เป็นคำพูดที่ถูกประดิษฐ์มาอย่างสวยหรูในขณะเดียวกันในสนามบินก็กำลังทยอยขนโคเคนลงจากเครื่องเพื่อกระจายสินค้าต่อจอดเรียงกันเต็มหกลำแน่นสนามบินเลย ทีมของวอลที่รอโอกาสนี้มาอย่างเนิ่นนานในที่สุดมันก็มาถึงเวลาที่โคเคนจำนวนมากสุดในประวัติศาสตร์อยู่รวมกันจังหวะที่ประธานาธิบดีกล่าวเปิดงานจบทีมของวอลก็สั่งลุยทันที รถกระบะสามคันที่พวกเขายึดมาได้มันถูกใช้ขับเข้าไปในสนามบินเพื่อบุกทำลายโคเคนพวกเขาสั่งให้ทุกคนที่กำลังทำงานหมอบลงกับพื้นทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนอันดับต่อไปก็คือไปเอาน้ำมันมาลาดเผาทำลายยานรกนี้ให้สิ้นซากมีคนในหน่วยคนหนึ่งรู้สึกว่าห่อหนึ่งน้ำหนักมันแปลกๆเขาลงมือกรีดเพื่อลองชิมรสชาติก่อนที่จะรู้ว่านี่มันไม่ใช่โคเคน เมื่อวอลได้ยินประโยคนั้นไม่นานก็มีกระสุนทะลุผ่านหัวของคนฟ้อง มันคือกับดักคนของอามาโดเปิดไฟสนามบินจากนั้นก็ยิงถล่มทีมของวอลสถานการณ์จะกลับกันทันทีโดยจำนวนที่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดทีมของวอลค่อยๆโดนเก็บทีละคนพวกเขาโดนยิงกดดันอย่างหนักถ้าหากยังอยู่จุดนี้ต่อไปพวกเขาไม่มีทางรอดแน่ จังหวะหนึ่งมีคนของวอลคลานหนีตายมาหาเขาเขาชื่อว่าออสซี่ที่สำคัญคือเขาโดนยิงมาครับออสซี่รู้ตัวดีว่ายังไงเขาก็ไม่รอดอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือเปิดทางให้เพื่อนๆของเขานี้รอดไปได้ออสซี่ขอร้องให้วอลพยุงเขาขึ้นรถซึ่งวอลก็ไม่อยากทำหรอกครับแต่ก็ต้องยอมแลกกับชีวิตคนที่เหลือเมื่อออสซี่ขึ้นรถไปได้วอลก็ให้สั่งทุกคนถอยทันทีเพราะที่เหลือออสซี่จะแบกไว้เองเขาขับรถฝ่าดงกระสุนปืนมาอย่างกล้าหาญต่อให้โดนยิงแค่ไหนก็ไม่มีใครหยุดเขาได้ออสซี่ขับมาชนรถบรรทุกน้ำมันเครื่องบินส่งผลให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ผู้คนในละแวกนั้นเสียหลักทำให้ทีมของวอลหนีออกไปได้สามคน แต่โชคร้ายมีคนหนึ่งถูกยิงล้มลงไปก่อนเขายังไม่ตายนะครับแต่ถึงอย่างนั้นก็เหมือนตายไปแล้วพวกแก๊งค้ายาจะต้องเอาตัวเขาไปทรมานเพื่อเค้นความจริงแน่วอลก็ไม่อยากจะทิ้งเพื่อนคนนี้ไปเลยครับสั่งให้อีกคนหนีไปกลับไปที่ซ่อนตัวก่อนเดี๋ยวเขาจะตามไปที่หลังวอลอยากจะช่วยเพื่อนในทีมคนนี้มากแต่ไม่นานก็มีรถกระบะคันนึงขับมาเป็นกิเยโมเองครับซึ่งคนในหน่วยก็รู้จักกิเยโมเป็นอย่างดีทายสิครับว่ากิเยโมจะทำยังไงเขายิงคนของอามาโดทิ้งครับช่วย save ชีวิตชายคนนี้ไว้ได้อย่างหล่อๆ แต่ไม่นานคนของอามาโดก็มาเพิ่มเต็มเลยคนในหน่วยก็อยากจะให้กิเยโมช่วยครับและเขาสาบานว่าจะไม่บอกพวกนั้นว่ารู้จักกับนายแต่กิเยโมไม่สามารถเสี่ยงได้เขาขอโทษจากนั้นก็ส่งคนของวอลไปสบายต่อหน้าต่อตาของเขาเลย ไม่นานที่คนของอามาโดตามมาสมทบกิเยโมก็สั่งให้แยกย้ายออกหาวอลทันทีซึ่งเขาชี้ไปทางอื่นกิเยโมรู้ดีว่าวอลต้องอยู่แถวๆนี้แน่เมื่อไม่มีคนอื่นคอยกวนแล้วกิเยโมก็ตะโกนเรียกวอลให้ออกมาทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากันรอบนี้เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่หันปืนใส่กันกิเยโมเฉลยความจริงทุกอย่างกับวอลความจริงที่ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้เรื่องมันเนื่องมาจากการที่วอลหยุดส่งข่าวเรื่องเครื่องบินให้กับกิเยโมเขาก็เลยหยุดส่งข่าวให้วอลเช่นกันสองวันก่อนคนของอามาโดเจอเครื่องติดตามที่นายไปติดไว้กิเยโมโทษทุกอย่างให้เป็นความผิดของวอลและเขาสมควรตายคืนนี้แต่กิเยโมจะให้เขาอยู่ต่อไปปล่อยให้วอลหนีรอดไปได้ในที่สุด แผนการล่อซื้อของอามาโดสำเร็จครับจากนี้ไปจะไม่มีใครขวางทางเขาอีกต่อไปแน่นอนว่าคนที่ยินดีกับเรื่องนี้ไม่แพ้กันก็คือเฟลิกซ์ที่สังสรรค์อยู่ในงานปาร์ตี้สุดหรู เมื่อวอลกลับมาก็ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้นเขามานั่งลงบนเก้าอี้เอาบุหรี่ขึ้นมาสูบจะไม่มีสักครั้งเลยหรือไงที่เขาจะได้รับชัยชนะ จากนั้นหลายวันวอลก็กลับมาที่สำนักงานใหญ่ ดี อี เอ ยืนดูรูปของกิกิกับมาเลนากับอีกหลายคนที่เสียสละชีวิตเพื่อให้สังคมปลอดยาเสพติดการที่เขามาที่นี่ไม่ได้มาเพื่อดูรูปอย่างเดียวแต่ต้องมารับผลในการกระทำครั้งล่าสุดของเขาผมสรุปให้สั้นๆและง่ายมากวอลหมดหน้าที่ในเม็กซิโกถูกย้ายไปประจำการในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครมองเห็นต่อให้วอลจะรายงานว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเม็กซิโกมันโหดร้ายแค่ไหนก็ตามก็ไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้เลยสุดท้ายสิ่งที่น่าปวดใจก็คือคนที่ทำงานให้วอลบางคนอยากได้แค่เงินแต่บางคนไม่ใช่พวกนั้นทำงานเพื่อแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกับอเมริกาเช่นการปล่อยตัวคนในครอบครัวที่มีคดีลักทรัพย์เท่านั้นแต่กลับกลายเป็นว่าคนของวอลตายฟรีพวกนั้นไม่ได้อะไรตอบแทนเลย ดี อี เอ ให้เหตุผลแค่ว่ายังไงพวกนั้นก็เป็นแค่อาชญากรไม่ได้มีค่าไปกว่าเศษสวะคนหนึ่งสรุป ดี อี เอ เบี้ยวข้อตกลงครับเอ็ดที่นั่งหัวโดยอยู่ก็ไม่พูดอะไรทั้งนั้นเขาอยู่เป็นครับห่วงก็แต่ความสัมพันธ์ของตัวเองกับคนในองค์กร และนี่ก็คือโคเคนเจ็ดสิบตันที่ส่งตรงมาจากโคลัมเบียสู่ฮัวเลสเฟลิกมาดูสถานที่นี้ด้วยตัวเองเลยแม่งโคตรอลังการเต็มโกดัง ผู้การก็มาที่นี่ด้วยเช่นกันเฟลิกจึงอธิบายแผนการคร่าวๆเราจะเอาขึ้นรถบรรทุกส่งตรงไปที่แคลิฟอร์เนียทุกอย่างจะจบก่อนที่ผู้การจะไปเฟลิกก็ได้สั่งกับเขาไว้ว่าสิบเจ็ดตันครึ่งแบ่งให้กับแต่ละพลาซ่านั่นคือของที่พวกโคลัมเบียต้องจ่ายให้กับเราหลังจากงานนี้แบ่งแต่ละเขตให้เท่าๆกันนั่นก็ทำให้ผู้การยิ้มออกครับที่เฟลิกจะทำให้ทุกพลาซ่าได้ผลประโยชน์ร่วมกันทุกคนจะมีความสุขและตอนนี้ก็จบลง ต่อเนื่องกันในตอนสุดท้ายเปิดมาที่โกดังแห่งหนึ่งในอเมริกาที่นี่เป็นจุดซ่อนโคเคนที่เฟลิกส่งมานะครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าที่นี่มีของอยู่เพียบเลยก็ต้องมีคนเฝ้าเป็นธรรมดาหนึ่งในพวกนั้นเกิดอาการคอแห้งครับเลยออกไปซื้ออะไรมาดื่มเมื่อกำลังกลับเข้าไปเท่านั้นแหละครับหน่วยสวัสด์กับ ดี อี เอ บุกมาที่นี่แล้วพังเข้าไปในโกดังเก็บโคเคนหนุ่มคนนี้ก็ไม่อยู่แล้วครับวิ่งหนีออกมาจากที่นั่นทันที ตัดมาที่เฟลิกชาโปขอเข้ามาพบเขาเป็นการส่วนตัวสิ่งที่ชาโปต้องการก็คือคำมั่นสัญญาที่เฟลิกให้ไว้เลือกที่จะให้ปลามากลับมาทำหน้าที่ของเขาแต่เฟลิกเลือกที่จะบ่ายเบี่ยงครับบอกไปว่าปามาเป็นคนถอนตัวออกจากกลุ่มไปเองเขาเลือกที่จะหักหลังทุกคนรอบนี้ชาโปเขาเถียงกลับมาว่าปามาแค่เปรยๆเท่านั้นไม่ได้ทำอะไรจริงจังสักหน่อยปามาเป็นคนที่ขยันทุกคนที่ชินาลัวต้องการเขาผมไปถามหัวหน้าพลาซ่าคนอื่นๆมาแล้วพวกเขาอยากให้ปามากลับมาเมื่อเป็นแบบนี้เฟลิกก็ไม่ค่อยสบอารมณ์ครับบอกกับชาโปไปว่านายเป็นคนดีนะซื่อสัตย์แต่เอาล่ะไว้ฉันจะบอกนายเรื่องนี้แล้วกันสรุปว่าเฟลิกจะเก็บไปคิดดูก่อนครับ หลังจากที่ชาโปกลับไปเฟลิกก็ไม่ค่อยพอใจที่หัวหน้าพลาซ่าต่างๆมีสิทธิ์มีเสียงออกความเห็นคนที่ให้คำตอบนี้ก็คือผู้การยังไงซะปามาก็เป็นคนที่เคารพและชื่นชอบความเมตตาอาจจะเป็นทางที่ฉลาดเมื่อได้ยินแบบนั้นเฟลิกก็อยากรู้ครับว่าตอนนี้ปามาอยู่ที่ไหนผู้การก็ไม่รู้เช่นกันครับรู้ก็แต่ภรรยาและเด็กๆของปามาหลบอยู่ในโรงแรมเธอใช้บัตรเครดิตในการจ่ายที่พักแต่ถ้าปามาอยากจะขอโทษการให้อภัยก็เป็นเรื่องที่เข้าท่าดีคุณว่าเฟลิกจะปล่อยไปไหมครับลองเดากันดู ส่วนวอลที่โดนย้ายมาประจำอยู่เมืองเล็กๆเรียกได้ว่าเซ็งมากจากนั้นก็มีพนักงานเรียกให้เขาไปดูอะไรบางอย่างมันเป็นข่าวการบุกจับโกดังโคเคนเมื่อตอนต้นเรื่องซึ่งมันมีจำนวนมหาศาลมากถึงยี่สิบตัน ทันทีที่วอลเห็นก็รู้เลยว่ามันแปลกๆแล้วมูลค่าประมาณ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ไม่เคยมีใครเห็นโคเคนอยู่รวมกันในที่เดียวมากขนาดนี้มาก่อนอ๋อแล้วยังมีเงินสดอีกสิบสองล้านด้วยนะครับเงินสั่งพิซซ่าละมั้ง ทั้งยาและเงินสถานที่ทั้งหมดนั้นรักษาความปลอดภัยด้วยแม่กุญแจราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไทยให้เข้าใจมากขึ้นกว่านั้นก็คือโกดังนั้นมันอยู่ในอเมริกาเป็นศูนย์กระจายสินค้าปลีกของปาโชสำหรับเขาแล้วความเสียหายในครั้งนี้มันมากเอาเรื่องเลย ผลกระทบครั้งนี้มีอีกอย่างตอนนี้ตระกูลอาเรยาโนกำลังถังแตกพวกเขามาหารือกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกโคลัมเบียมันยังไม่จ่ายค่าขนส่งเราเลยแถมพวกมันยังเสียโคเคนไปอีกยี่สิบตันและมันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเราลาโมนน้องสุดเดือดก็อยากจะไปยิงพวกนั้นให้มันจบๆแต่มันติดอยู่ตรงที่ว่าทำไม่ได้หรอกแม้แต่เงินจะเอาไปจ้างนักฆ่ายังไม่มีเลยตอนนี้สถานการณ์ของตระกูลนี้ย่ำแย่ขึ้นไปทุกที ไม่นานก็มีสายมาหาเฟลิกมีคนอยากจะเข้าพบกับเขาครับซึ่งก็เป็นคนที่เฟลิกรออยู่แล้วนั่นก็คือปาโชนั่นเอง เฟลิกนัดเขามาเจอที่โรงแรมแห่งหนึ่งโคเคนยี่สิบตันที่ปาโชเสียไปมันทำให้เฟลิกได้เปรียบในการคุยครั้งนี้มากเขาแซวไปว่าดีใจนะที่ยังเห็นคุณลอยหน้าลอยตาอยู่ได้ทั้งๆที่เพิ่งทำของหายไปยี่สิบตันหุ้นส่วนของคุณคงให้อภัยเก่งน่าดูปาโชเลยแก้เขินไปว่านี่มันเป็นเรื่องขี้ผงเราชาวโคลอมเบียผลิตได้มากกว่านั้นเพียบนั่นก็เข้าทางเฟลิกเลยครับเขาถามถึงเรื่องเงินที่ค้างอยู่ในล็อตเจ็ดสิบตันสองร้อยสิบล้านดอลลาร์ซึ่งปาโชก็คิดเรื่องนั้นไว้ก่อนแล้วเขาและหุ้นส่วนมีข้อเสนอให้กับเฟลิกข้อเสนอที่เขาต้องชอบแน่ๆ หลังจากนี้เราจะเพิ่มราคาค่าขนส่งให้ สี่พัน เหรียญต่อกิโลกรัมเฟลิกไม่สนใจครับตอนนี้มันถึงเวลาของเขาแล้วเฟลิกอยากจะได้โคเคนครึ่งหนึ่งของน้ำหนักที่ผ่านที่นี่ถ้าแบบนั้นมันไม่ดีสำหรับคุณก็เชิญขนส่งผ่านแคนาดาแค่ออมขึ้นไป สามพัน ไมล์แค่นั้นเอง ตอนนี้ปาโชเดือดจัดแล้วนะครับเขารู้ด้วยซ้ำว่าของที่อยู่ในโกดังยี่สิบตันเฟลิกอยู่เบื้องหลังในการบุกจับครั้งนั้นเขาเลยเตือนเฟลิกไว้ว่าถ้าคุณลงไปขายปลีกนั่นเป็นเส้นทางที่อันตรายผมสงสัยว่าคุณคิดรอบคอบแล้วหรือยังหุ้นส่วนของคุณเห็นด้วยหรือเปล่า เฟลิกตอบกลับคำถามนั้นแค่ว่าผมไม่มีหุ้นส่วนผมมีลูกจ้างสรุปว่าข้อตกลงเป็นไปตามที่เฟลิกขอปาโชไม่มีหนทางในการต่อรองอื่นเลยเมื่อพนักงานเสิร์ฟเอาเครื่องดื่มของปาโชมาให้เฟลิกกลับบอกให้เอาห่อกลับบ้านเพราะปาโชกำลังจะกลับแล้วทีนี้ก็เดือดจัดเลยครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆหลังจากจบกับปาโชผู้การก็มารอพบเฟลิกเขารู้เรื่องที่เฟลิกไม่เอาเงินแต่เอาโคเคนมาขายปลีกแทนซึ่งผู้การไม่เห็นด้วยครับหลังจากที่กระจายของเจ็ดสิบตันพลาซ่าต่างๆใช้เงินไปมหาศาลตอนนี้พวกเขากำลังขาดเงินนั่นก็ยิ่งทำให้เฟลิกไม่พอใจขึ้นไปอีกครับที่ผู้การทำตัวเป็นคนเดินเรื่องให้กับหัวหน้าแก๊งต่างๆเขาจะเรียกพวกนั้นทุกคนมาคุยกันดูว่ามีใครบ้างที่เขาสามารถพึ่งพาได้ ก่อนที่เฟลิกจะไปเขาก็นึกอะไรบางอย่างออกเฟลิกตัดสินใจเรื่องปามาแล้ว ตัดมาที่คนขับรถของเฟลิกซ์เขามาเฝ้าอยู่หน้าโรงแรมแห่งหนึ่งด้วยท่าทีสุดใจร้อน มันเป็นโรงแรมที่ภรรยาของปามาใช้ซ่อนตัวครับ เขาเดินมาหาเธอถึงห้องเลย บอกไปว่าผมมาคนเดียวไม่ต้องห่วง เธอก็รู้สึกกลัวมากครับ คิดว่าเฟลิกซ์ต้องการจะเก็บเธอหรือเปล่า แต่ไม่ใช่แบบนั้น คนขับรถบอกกับเธอไปว่าเฟลิกซ์ยกโทษให้กับปลามาแล้วไม่ต้องกลัว ผมจะมารับคุณและเด็กๆกลับบ้าน นั่นก็ทำให้เธอรู้สึกโล่งใจมาก ระหว่างทางที่กำลังกลับก็ผ่านวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม คนขับรถชวนเธอแวะลงมาดูข้างทางเพื่อสูดอากาศสักหน่อย ซึ่งเธอก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรครับ ก่อนที่เธอจะลงมาสูดอากาศก็สั่งให้เด็กๆรออยู่ในรถอย่าออกไปไหน เมื่อเธอได้ออกมาจากห้องก็รู้สึกดีมาก ไม่รู้สึกอุดอู้อีกต่อไป เธอตัดสินใจรวบรวมความกล้า บอกกับคนขับรถไปว่า ฉันเป็นห่วงคุณมาก แต่ฉันก็รักสามีและครอบครัว เมื่อฉันกลับไปเราจะพบกันอีกไม่ได้ นั่นก็ทำให้หนุ่มขับรถอกหักดังกรอบเลยครับ เขาขอตัวไปทำใจสักพัก แต่ไม่นานเขาก็กลับมา เป่าหัวภรรยาของป้ามาเลยครับ การกระทำหลังจากนั้นของเขาไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง มีร่างถูกโยนลงมาจากสะพานอีกสองร่าง ไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าเป็นลูกของปามา สรุปว่าเฟลิกซ์สั่งเก็บภรรยาและครอบครัวของปามา ข่าวนี้แพร่กระจายเร็วมาก คนที่เดือดที่สุดผมยกให้เป็นชาโปเลย สิ่งที่เฟลิกซ์ทำอีกอย่างก็คือส่งคนมาวางเพลิงบ้านของลุงฮวน เป็นการแก้แค้นเรื่องที่ส่งคนมาฆ่าเขาในรอบนั้น ตอนนี้เรียกได้ว่าเฟลิกซ์บ้าอำนาจอย่างมาก อีกหนึ่งคนที่รู้เรื่องการตายของครอบครัวปามาก็คือมาเรีย เธอไม่พอใจหนักเลยครับ เดินมาหาเฟลิกซ์ที่กำลังเล่นอยู่กับลูกๆ สั่งให้เด็กๆไปที่อื่นก่อน จากนั้นก็ด่าเฟลิกซ์ยับเลยครับ เรื่องที่ไปทำกับครอบครัวของปามา ทั้งคู่มีปากเสียงกันหนักมากถึงขั้นทะเลาะกันเลย เฟลิกซ์ได้ให้เหตุผลมาว่าผมอยากให้พวกนั้นกลัวผม คนที่ทำงานให้ผมจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุม ถ้าผมมีโอกาสผมต้องคว้าไว้ จากนั้นทั้งคู่ก็เถียงกันไม่หยุด จบลงที่มาเรียหยิบมีดมาเลยครับ ขู่ว่าถ้าแตะต้องฉันอีกแกได้ตายแน่ ส่วนเฟลิกซ์ก็ดูจะดื้อกว่าที่เห็น ไม่ยอมทำตามที่เธอบอก จากนั้นก็โดนฟันไปถากๆทีหนึ่ง มาเรียไล่แห่เฟลิกซ์ออกไปจากบ้านของเธอทันที การที่ทั้งคู่ทะเลาะกันในครั้งนี้ อาจจะเป็นจุดจบของความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายเลยก็ได้ ทางด้านตระกูลอาเรยาโนก็ต้องรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว เอนาดินารู้ว่าเฟลิกซ์ต้องการให้พวกเราทุกคนกลัว ซึ่งมันได้ผล และเขากำลังจะกดขี่เรา เขาจะไม่มีวันหยุดตราบใดที่เรายังทำงานให้เขา แต่พวกเขาจะทำยังไงกันดีล่ะ ในเมื่อเฟลิกซ์เป็นคนเดียวที่มีโคเคน จากนั้นเอนาดีนาก็ได้ตัดสินใจบางอย่าง บอกไปว่าถ้าเรามีเครือข่ายในโคลัมเบียล่ะ เท่านั้นแหละครับ ปาโชได้รับสายจากตระกูลอาเรยาโนทันที ทำไมพวกเขาถึงรู้เบอร์ของปาโชล่ะครับ นั่นเพราะว่าเอนาเป็นหุ้นส่วนกับกาลีในตอนนั้น จึงไม่ใช่เรื่องยากที่จะขอเบอร์ และแล้วเวลาของการประชุมก็มาถึง ผู้นำพลาซ่าต่างๆมารวมตัวกัน เฟลิกซ์เปิดไปตรงๆเลยครับว่ากลุ่มของพวกเราจะขายปลีกโคเคนในอเมริกา ไม่ช้าเราจะผลักดันพวกโคลัมเบียออกจากตลาด มีหลายคนครับที่ยังห่วงเรื่องเงินของล็อตเจ็ดสิบตันอยู่ เฟลิกซ์อยากให้ทุกคนรอก่อน ระบบใหม่ที่เรากำลังจะสร้างขึ้น มันจะทำเงินให้เราอือซ่า อดทนกันหน่อย สาม เดือน หก เดือน หรือไม่นานสุดก็ หนึ่ง ปี และพวกนายจะไม่ใช่คนตัดสินใจ ฉันต่างหาก นั่นก็ทำให้ทุกคนในที่นี้ไม่พอใจอย่างมาก เมื่อเฟลิกซ์เห็นว่าหลายคนไม่เอาด้วยเขาจึงลุกขึ้น บอกไปว่าจุดมุ่งมั่นของเขาคือการปกครองพวกโคลอมเบีย การประชุมครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อดูว่าใครมีวิสัยทัศน์ที่เหมือนกับฉัน ใครเอาด้วยหรือไม่เอาด้วย คนแรกที่ถอนตัวไปก็คือเบนฮามินแห่งติวฮานา เขาไม่ได้บอกเหตุผลอะไรกับเฟลิกซ์ทั้งนั้น เฟลิกซ์เลยขู่เขาไปว่าระวังตัวไว้ด้วยนะ ได้ยินว่าช่วงนี้ติฮวานาค่อนข้างอันตราย ส่วนคนที่สองก็คือชาโปแห่งชินาลัว พ่วงไปด้วยผู้การอีกหนึ่งคน เขาจะไปอยู่กับชาโปคอยปกป้องชินาลัว ปลามากำลังจะกลับมาอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว คนสุดท้ายก็คืออามาโด เขาบอกแค่ว่าอาคอสตาเอาแต่เพอเจอร์ แต่เขาพูดถูกอยู่ สองสาม อย่าง ราคาในการทำธุรกิจกับคนมันสูงเกินไป อามาโดกับอากิล่าแห่งฮัวเลส ถอนตัว หมดครับบอกเลย แถมเรื่องร้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกที่ถอนตัวไปได้คุยกับกาลีแล้ว พวกนั้นจะไม่ส่งของให้เฟลิกซ์อีกต่อไป หันมาใช้บริการกลุ่มใหม่แทน เพียงเท่านี้เฟลิกซ์ก็จบเห่ พวกที่แยกย้ายกันจะทำงานของตัวเอง เฟลิกซ์ถามกับอามาโดแค่ว่านานแค่ไหนแล้วที่แกวางแผนข้ามหัวฉัน ซึ่งอามาโดรอแค่เวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ถ้ามีแค่เขาคนเดียวที่หันหลังให้เฟลิกซ์ คนอื่นๆจะกังวล แต่ถ้าพร้อมกันทีเดียวมันจะเป็นเรื่องที่ดี เคว้งครับบอกเลย ห้องนี้เป็นสถานที่ที่เขาสร้างสมาคมขึ้นมา แต่ในวันนี้มันไม่มีอีกแล้ว ส่วนวอลที่กำลังทำงานอยู่สถานที่ใหม่ก็มีข้อความแปลกๆส่งมาถึงเขา ซึ่งมันถูกส่งตรงมาจาก ดี ซี ทางด้านของอิซาเบลล่า เธอมาโกดังแห่งหนึ่งตามคำเชิญของเอนาดินา แต่เมื่อมาถึงดันเจอเบนฮามินกับลาโมนอยู่ด้วย เอนาดินาบอกเรื่องธุรกิจที่เธอทำกับอิซาเบลล่ากับครอบครัวของเธอ นี่แหละความหมายของการขยายธุรกิจของเอนาดินา เธอตัดสินใจจะเขี่ยอิซาเบลล่าออกแลกกับเงิน หก ล้านเหรียญ ซึ่งอิซาเบลล่าก็ไม่พอใจครับที่มาหักหลังกันแบบนี้ ทั้งๆที่เธอเป็นตัวแทนติดต่อกับเอนาวเองแท้ๆ สุดท้ายอิซาเบลล่าก็เลือกที่จะไม่รับเงินและเดินออกไปจากที่นั่นทันที ตัดมาที่เฟลิกซ์ที่กำลังทานมื้อเช้า มีเสียงตำรวจบุกเข้ามาในบ้านของเขา เป็นกิเยโมเองครับ เขามาแสดงตัวเพื่อจับกุมเฟลิกซ์กาลาโด ต่อให้เฟลิกซ์เสนอเงินให้เขามากถึง ห้า ล้านเหรียญ กิเยโมก็ไม่สนใจอยู่ดี ครั้งนี้เฟลิกซ์โดนจับจริงๆ ทางรัฐบาลยังสั่งมาอีกว่าให้หุบปากไว้ จะได้มีชีวิตต่อไปยาวๆ ทำไมรัฐบาลถึงตัดสินใจจบเกมเฟลิกซ์นั่นหรอครับ ง่ายมาก เพราะว่าเฟลิกซ์หมดอำนาจทุกอย่างแล้ว ในวันที่ แปด เมษายน หนึ่งเก้าแปดเก้า มิเกล อังเคล เฟลิกซ์ กาลาโด ถูกจับที่บ้านพักของเขาในกัวดาลาฮารา พ่อค้ายาที่มีอำนาจสุดที่เม็กซิโกเคยพบมา ถูกคุมตัวโดยที่ไม่มีการยิงแม้แต่เพียงนัดเดียว วอลก็มาที่สถานที่จับกุมเฟลิกซ์ด้วยนะครับ เนื่องจากเขาได้รับเชิญมาจากกิเยโม วอลก็อยากรู้มากครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฟลิกซ์ คำตอบของกิเยโมก็ตามที่เรารู้ หุ้นส่วนของเฟลิกซ์หักหลังเขา รัฐบาลก็ไม่เอาเขาอีกต่อไป สิ่งที่วอลข้องใจอีกอย่างก็คือทำไมกิเยโมเรียกเขามาที่นี่ นั่นเพราะใครๆก็ชอบพาดหัวข่าวสวยๆ หลังจากที่เรื่องบ้าๆนี้เกิดขึ้น ดูเหมือนนายอยากจะชนะกับเขาบ้าง กิเยโมเสนอความเป็นเพื่อนให้กับวอลครับ ตอบแทนหลายๆอย่างที่ทำมาด้วยกัน แต่วอลเลือกที่จะปฏิเสธครับ จากนั้นทั้งคู่ก็จบกันแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ การจับกลุ่มในครั้งนี้ ดี อี เอ ได้หน้าเต็มๆ แถลงข่าวใหญ่โตว่าทั้งหมดทั้งปวงมันเป็นฝีมือของพวกเขา วอลและผู้เกี่ยวข้องได้รับเกียรติบัตร ผลงานครั้งนี้มีดีอีกอย่างก็คือ วอลจะได้ย้ายออกจากเมืองเล็กๆ ไปประจำการอยู่ที่เอลปาโชเมืองเท็กซัส ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่แน่นอนเขาเลือกที่จะทิ้งเกียรติบัตรบ้าๆนั่นไว้ในห้องนี้ ส่วนอิซาเบลล่าที่ไม่เข็ดหลาบ เธอแอบมาขนของลับๆในตีหัวนา ไม่นานก็มีตำรวจบุกมาที่นี่ยิงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอิซาเบลล่า พวกเขาเตือนว่านี่คือเขตของตระกูลอาเรียโน และคุณกำลังล้ำเส้น สุดท้ายอิซาเบลล่าก็โดนรวบ น่าสงสารจริงๆ ผู้อยู่เบื้องหลังนี่ก็ไม่ใช่ใคร เป็นเอนาดินาเอง เธอทำกับคนที่ช่วยเหลือเธอได้แสบจริง เม็กซิโกซิตี้ คนขับรถของเฟลิก คนที่ฆ่าครอบครัวของปามา เขาผ่านตัวมาทำงานสุจริตเช่นการขายรองเท้า แต่บทสรุปของเขาไม่สวยสักเท่าไหร่ เมื่อได้เห็นชาโปถือไม้เบสบอลตรงมาที่เขา มาพร้อมกับปามาซะด้วย ผมคงไม่ต้องบอกถึงแรงจูงใจนะครับ น่าจะยาว ปามาถอดแหวนแต่งงานของเขาออก หยิบไม้เบสบอลมา คนขับรถก็เตรียมใจไว้แล้วแหละครับ จากนั้นก็หวดจนเลือดกระเด็นติดกระจกเลย ทุบซ้ำไปเรื่อยๆ จนปามาหมดแรงไปเอง ไม่นานทุกเขตก็มารวมตัวกันอีกครั้งภายใต้การคุมงานของผู้การ เขาประกาศกฎใหม่กับทุกคนว่าเราจะบริหารธุรกิจของตัวเองอย่างอิสระ ตระกูลอาเรยาโนตีโฮนา ปามาชินาลัว ลุงฮวนมาตาโมลอส อามาโดฮัวเลส และตราบใดที่เรายังเคารพซึ่งกันและกัน เราทั้งหมดจะประสบความสำเร็จ มองข้ามอดีตไปสู่อนาคต ส่วนสองแก๊งที่มีปัญหากันมาอย่างเนิ่นนาน เช่นตระกูลอาเรยาโนกับชินาลัว ก็ตัดสินใจคืนดีกันได้อย่างสวยงาม ส่วนวอลที่ถูกย้ายมาที่เท็กซัส เขาทำงานจนดึกดื่นเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์ คนที่เป็นหัวหน้าอยู่ที่นี่ก็คือไฮเม เขาเข้ามาคุยกับวอลนิดหน่อยครับ แต่ก่อนจะไปวอลก็ถามกับเขาไปว่า พอจะมีเส้นสายในกรมตำรวจเม็กซิโกไหม ผมอยากจะเข้าไปคุยกับใครบางคน ซึ่งไฮเมก็จัดให้ได้ครับ คนที่วอลเข้ามาคุยด้วยก็คือเฟลิก เขาสามารถเดาจากสำเนียงของวอลได้ในทันที รู้ว่าต้องเป็นพวกอเมริกัน แต่เฟลิกไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าวอลอุตส่าห์ไล่ล่าเขามาโดยตลอด จากนั้นวอลก็ได้เอารูปของกิกิให้ดู ถามไปว่ารู้จักเขาไหม แน่นอนว่าต้องรู้จักอยู่แล้ว ได้ยินว่าถูกทรมานอย่างสาหัสเลยนี่ พวกนั้นเจาะรูเขาทั่วทั้งตัว ถ้านายคิดว่าฉันเป็นสาเหตุให้กามาเลน่าต้องตายแล้วก็ นายโง่กว่าที่เห็นอีก วอลก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเรื่อง บอกไปว่าแกถูกเตะออกจากข้อตกลงการค้า ตอนนี้จะมาห่วงข้อมูลอีกทำไม แกมีชื่อและฉันฟังอยู่ เฟลิกก็เลยกวนประสาทกลับไป ถ้าฉันอยากตายฉันจะใช้เชือกนะ จากนั้นวอลก็ขู่ไปเลยว่าถ้าแกอยากเน่าตายที่นี่ก็แล้วแต่แกนะ เขาทำทีเป็นวางสายเพื่อให้เฟลิกร้องขอเขา แต่ไม่ครับ เฟลิกไม่ทำอะไรทั้งนั้น เป็นวอลเองตั้งหากที่ต้องง้อเฟลิก เมื่อหยิบโทรศัพท์กลับมาก็โดนกวนกลับไปอีก อะไรจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ ทีนี้วอลก็ไม่ทนแล้วครับ บอกฉันมาเกิดอะไรขึ้นกับพาซ่าที่แกคุม จากนี้ไปจะเป็นการทำนายอนาคตของเฟลิกซ์ฉันได้ยินมาว่าแต่ละพลาซ่าจะตั้งแก๊งเป็นของตัวเอง พวกนั้นจะแยกกันทำงาน ตอนแรกมันก็ไม่แย่หรอก แต่ถ้าโชคดีมันจะทำงานด้วยกันได้ แต่หลังจากนั้นพวกเขาจะอยากได้เส้นทางที่ดีที่สุด สินค้าที่ดีที่สุด นั่นแหละคือเวลาที่พลุจะถูกจุด ตีหัวหน้าจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อพวกเขารวบรวมอำนาจกับชินาลัวได้ ระวังให้ดี ชินาลัวมีทหารแต่ต้องการชายแดน และตีหัวหน้ามีชายแดน ถ้าพวกโง่สองฝั่งนี้รวมกันจะไม่มีใครหยุดพวกเขาได้ แต่พวกมันไม่มีปัญญารวมตัวกันได้หรอก มันเป็นเรื่องภายในของพวกมัน ระหว่างที่สองพาซ่ากำลังสู้กัน มาตาโมลอสจะคอยดูและแข็งแกร่งขึ้น แต่กุญแจทั้งหมดมันอยู่ที่ฮัวเลส เมื่อไหร่ที่ข้อตกลงการค้าเสร็จสิ้น ฮัวเลสจะแข็งแกร่งพอที่จะปกป้องตัวเองจากฝ่ายอื่นๆ ถ้าพวกนั้นเดินหมากถูก อามาโด กาลิโย ฟูเอนเตส จำชื่อนี้ไว้ เขาจะเป็นพ่อค้ายาที่มีอำนาจที่สุดที่ประเทศนี้จะได้เห็น ปิดท้ายด้วยการบอกกับวอลไปว่านั่นมันก็แค่แนวคิด ซึ่งมันทำให้วอลแปลกใจมาก เฟลิกคิดแผนไว้ขนาดนี้ แต่ทำไมถึงโดนรวบ นั่นเพราะเฟลิกต้องการมากกว่านั้น ส่วนคำถามของเฟลิกก็คือแล้วนายต้องการอะไร นายไม่รู้จักกับกีกิด้วยซ้ำ นายไม่ได้สนใจยาด้วยเหมือนกัน วอลตอบมาแค่ว่าบางทีเขาอาจจะชอบจับคนเร็วๆเข้าคุก ซึ่งเฟลิกไม่คิดแบบนั้นครับ เขามองว่าวอลแค่ชอบทำลายสิ่งของและทำร้ายคนอื่นๆ นั่นก็ทำให้วอลอารมณ์ขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ความบ้าคลั่งมันได้เริ่มขึ้นแล้ว และไม่มีใครจะหยุดมันได้อีก ถ้าไม่มีฉันก็ไม่มีใครหยุดได้ ดี อี เอ น่าจะให้ตากับฉันนะ จากนี้ไปนายจะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อกรงเปิดออก พวกสัตว์ทั้งหลายจะวิ่งออกมาอย่างอิสระ และนายจะคิดถึงฉัน จากนั้นการสนทนาของทั้งสองก็สิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ และซีซั่นสองก็จบลง เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน เมื่อเฟลิกเคลียร์เรื่องการเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือขนยา เจ็ดสิบ ตัน ซึ่งเขาให้อามาโดจัดการแผนทั้งหมด และอามาโดก็ทำได้ดี รอซื้อพวกวอลให้มาติดกับ โดนสอยร่วงกันยกหน่วยเลย ความซวยของวอลก็ไม่หมดแค่นั้น โดนปลดออกจากพื้นที่เม็กซิโกทันที เมื่อส่งของ เจ็ดสิบ ตันเสร็จแล้ว เฟลิกก็ให้เบาะแสโกดังเก็บโคเคนของปาโชกับอเมริกา สรุปว่าปาโชเสียของ ยี่สิบ ตันไปครับ ซึ่งมันส่งผลกระทบให้ปาโชไม่มีเงินจ่ายให้เฟลิก และตอนนั้นเองพลาซ่าต่างๆก็กำลังไส้แห้ง เนื่องจากใช้เงินส่งของไปเยอะมากแต่ยังไม่ได้ค่าเหนื่อย ประเด็นอีกอย่างที่ทำให้แต่ละพลาซ่าแตกกับเฟลิกก็คือ การไปฆ่าครอบครัวของปามา นั่นทำให้ทุกคนไม่อยากอยู่ใต้เฟลิกอีกต่อไป พวกเขารวมตัวกันหันหลังให้เฟลิกและติดต่อกับกาลีโดยตรง นั่นเท่ากับว่าเฟลิกจะไม่สำคัญอีกต่อไป เมื่อหัวเน่าแล้วรัฐบาลก็ไม่เก็บไว้ ส่งกิเยโมมารวบเฟลิกทันที บทสรุปก็ตามที่คุณเห็น เฟลิกจะโดนดองอยู่ในคุก ยาวนานจนถึงวันที่คุณดูคลิปนี้ ตอนนี้เขาอายุ เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ เป็นคุณปู่เฟลิกไปแล้ว ส่วนความเดือดของซีซั่นหน้าก็ตามที่เฟลิกซ์กล่าวไว้กับวอลเมื่อไม่มีคนคุมพลาซ่า พวกบ้าคลั่งนั้นจะออกมาอาละวาดจนไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ คนที่ผมว่าน่าจับตามองสุดก็คืออามาโด ถ้าเป็นไปตามคำทำนายของเฟลิกซ์เขาจะเป็นพ่อค้ายาที่มีอำนาจมากสุดในเม็กซิโก ส่วนภาคของชาโปรอก่อนนะครับ จะได้ไม่มีประเด็นอะไรตกหล่นกัน ฝากซีซั่นหน้าด้วยนะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาฟังผมสปอยกันอีกนะครับ สวัสดี